ค่ะสวัสดีค่ะ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะคะมื้อนี้แอดก็ได้มาอยู่ บ้านปู่ลายเนาะค่ะมาติดตามแนวทางเนาะค่ะงวดที่แล้วของปู่ลายกับเขา63เนาะค่ะงวดนี้แอดก็ได้มาติดตามแนวทางฝากพี่น้อง FC เนาะค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะไปรับชมรับฟังจากปู่ลายเลยค่ะว่าจะมีแนวทางฝากพี่น้องตัวใดเนาะค่ะไป ฟังกันเลยค่ะ ว่าสิมา หา แนวทางนี่ล่ะปู่ ฝัน ดีบ่
เพื่อนฝันว่า มีแต่โค้งดาดา
มีแต่คงดารา
โค้งดาดาเนี่ยของแม่เฒ่า
ค่ะ
ทำความสะอาดอยู่วัดเจ็บมีหยังเมียนเอ้าโค้ง
จ้า
ไม่หลวง ให้ว่ามีแต่โค้งแต่ว่าเป็นของเป็นแม่เฒ่า
จ้า
เราเจ็บเพิ่มมาน้ำวัดน้ำว่าไปนะ
จ้า
แล้ว มีหยังเราก็เจ็บไปไว้ลอกคางเจ็บเมียนในวัดนะ
จ้า จ้า
เอาเราคือแม่อยู่นี่บัดเห็นแต่โค้งเกื้อน
จ้า
ผีดาดานไหมเป็นซั่นล่ะแต่ว่าเป็นแม่เฒ่าไม่ใช่หลงมันฝัน
จ้า
ครับฝันนึงอีก หันเขามา ให้ตีออกมา เอ้ฝันนี่ยังตี ฝันเมื่อนั้นท่านได้เล่าให้ฟังกันบ่
ค่ะ
ฝันได้980เขียนไว้นะโอ้981
981
981
เขียนไปเหรอบ่
บ่ค่ะปู่ยังบ่ทันได้มาจักเทื่อ
นั่นล่ะอันน่ะ
วันนั้นบ่ได้มา
ค่ะว่าสิมาก็บ่ได้มีทันมีโอกาสมาอยู่ต่องวดเนาะ
981 นี่เขียนไว้
จ้า 981
981ก็ ได้981ว่า มื้อนึงมาฝันขับรถแต่เป็นบ่าว เขาแต่มาขับมันก็พิสดารอยู่แต่พ.ศ.
จ้า
16 506 506เขียนมาลง
506
ต่องวดสมเพิ่นนั้นออกไปแล้วล่ะ604ต่องวด
ค่ะ
604บ่ค่ะ
604อันเพิ่นออกไปแล้ว
ค่ะ
นั่นแหละ
อัน981นี่ฝันใหม่บ่
ฝันดี
โอ้ฝันดีอยู่แม่นบ่จ้า
ฝันต่องวดก็แม่น รุดอันนี้ล่ะ ได้981นั่น
จ้า
ต่อ604นี่ล่ะ
จ้า
มันเคลื่อนนี่ตีเป็นเลข2ตัว นั่นล่ะ เลขมันเคลื่อน2ตัว
โอ้ เสร็จ
ได้ 74
74 บ่
74 สองตัวแม่นบ่ค่ะปู่
97 เท่านั้นล่ะเบิดเท่านี้ล่ะมัน74กับ97เลขสองตัว
เลขล่างบ่ปู่นี่
แต่เก่ามันเคยเป็นลาง
เน้นล่างบ่ค่ะ
แต่เคยเป็นลางคือสาม
เดี๋ยวบอกมันหน่อยเดี๋ยวเอา
ไปได้อยู่ดอก
เดี๋ยวออกให้ลาแล้วนะ
ไปได้อยู่ดอกไปได้ว่าวัด
บ่
ฮะ
94บ่ค่ะ
เดี๋ยวให้อันอยากได้เอา
ติปู่94บ่จ้ะ
74
74
กับ79เท่านั้น
74กับ 79เนาะค่ะ
อืม
เท่านั้นละ
จ้ะ
บ่ได้มาอีกดอกบัดมีแต่ไอ้นั่นล่ะขึ้นมา
<laughs> ค่ะ
แม่เต ต้องให้200บ่เหมือนแกมา
จ้ะ พวกลูกบ่ได้มานำจ้ะมื้อนั้นจ้ะ ลูกบ่ได้มาไปทางอื่นมื้อนั้น โอ้ยเสียดายงวดก่อนเนาะปูเนาะ โอ้ยบอกคักบอกแน่ลูกก็บ่ได้เนาะพ่อ
ออก057โอ้8แม่นบ่เฮ้อ 850 850
8 850 85 806
เออ
850 806ยังตีหัวหันเด็บปูงวดที่แล้วปูกับวงอันนั้นให้เนาะ วง63หั่น โอ้ยปูบอกให้ซื้อเอาคักๆยังบ่เอาอยู่ว่าซั่น จ้ะ กับปูบอกให้เอาคักๆก็ยังบ่เอาอยู่ปูเล่าความฝันยังคักว่าซั่น
ฝันดีฝันว่านี่ล่ะ
จ้ะ ฝันดีคักแม่นบ่ปู
กลุ่มในบ้าน เขาบอกกันว่า เขาก็เรียกกูอยู่ตัวนี่วะ
จ้ะ
8118เขาบอกกันมันจะอ่อนซ่อนอยู่
จ้ะ
อะไรมันจะใส่
8118นี่บ่ปู
แล้วก็ของเฮาได้3ตัวนี่
จ้ะ981อันใดของปู เน้นตัวใดเนาะปูเนี่ย
โอ้ยมักก็มักที่เก้า
มัก97เนาะปูเนาะ วงไว้ มัก97เลข3ตัวเด้อปูมักตัวใด
มักนี่ล่ะ981นี่ล่ะ
981เนาะปูเนาะ
มันแม่น
จ้ะ มัก981โอ้ยฝันดีคักติโอ้
เน้น
ฝันดีเนาะ
ฝันดี
ลูกชายมานำ
จ้า
ลูกชาย
ลูกชาย
เท่าไหร่อายุ40เท่าไหร่
ของหนู42นี่ล่ะจ้ะที่43นี่ล่ะจ้ะ
ว่าเหมือนครับลูกสาวหลังเฮียนหลัง
จ้ะ
ผู้ใหญ่44
จ้ะ
45ที่มันไทยเนี่ย
จ้ะ
เลขนี่มีเปลี่ยนบ่ปู่ เฮาสิ
ว่าตามคำฝันนี่มันก็ ว่ามันสิ ฝันไปจะถือไหม เรื่องกับฝันดีดีฝันว่าเขามัน นั่นมานี่ให้ บ่ม ฝันแบบนี้คือว่าอะไร มากอดเฮาเฮาบ่ได้กอดก็มากอด วันนี้ก็มาดมแก้มเฮาสินะบ่ได้คิดไปดอก
จ้ะ ค่ะ
บ่ได้คิดไปมันเป็นไปจังซั่นเด้ คนก็เฒ่าแล้วล่ะ มาเฮ็ดหยังเฮ็ดก็เอากันกับเจ้าเท่านั้นละเอาซั่นงวดก่อน
จ้ะ
ค่ะ
เอาได้ก็มีเงินแต่งเจ้าดอก แต่มื้ออื่นเจ้าก็ไปเสียหยังเป็นล้านมัน แต่เงินเจ้าไปเสียข้อยก็ขนเชียงโลกด้วยซั่นน่ะในคำฝันในคำฝัน
จ้ะ จ้ะ
นี่ก็มีแต่ คนมาแบบเก่าล่ะมานอนมา
จ้ะ
บ่แม่นมานอนนำดอกมาเฟียมาหยังเฮาสิแหม
จ้ะ
มาอยากดมแก้มดมหยังเฮาสิล่ะ
จ้ะ
เฮาก็บ่สน เพราะว่าเฮาบ่เอาไผแล้วจังซี่ก็เลย ตะกี้นะฝันปานจับว่างไหม
จ้ะ
ฝันคักใดคักใดแน่เนี่ย220 541ก็ไปบอกสองเทีย
จ้ะ
มาอยู่แค่นั้นนี่ก็540นี่
จ้ะ
บอกคนในเด้อบอกคนนำมาสั่น เพิ่นถึงไปบอกตามเพิ่นเบ้าเนาะ ออกมาก็540
จ้ะ540ไปปู
พันคิว
เขามาหลายงวดแล้วเนาะปูเนาะ
แต่ตั้งเขาพรรษา69แต่แรก บ่ซื้อเด่นออกมาก็9669วันนั่นล่ะ
จ้ะ จ้ะ
ออกมาก็วันที่สองก็ ว่ามันเสียงคนเบา2 19 19มันไปออก29มันเสียงไอ้ไข่นี่บ่
จ้ะ <laughs> งวดนี้บ่บอกอีบับปู
จังว่า
ค่ะ งวดนี้
เฮาบูชาทุกศีลนั่นล่ะดอกไม้อึด
จ้ะ
ดอกไม้อึดได้เอาดอกก็สิบูชาก็สิได้แล้วดอกไม้อึดอย่างมันแห้งตาย
จ้ะ แม่นอยู่ปูช่องในช่องนานั่นเนาะ บ่แม่นหน้าฝน ใครก็มาบอกดีมาเขาฝันดีบ่ปู่
ใครก็บอกอยู่
จ้ะ
ว่าลงเรือ984
จ้ะ
ให้มาโจมบัง แม่น84ดีบอกก็เลยโจมบังนะกึ่งนั่นพระเสียงองค์นี้ยังเลย
จ้ะ
84ก็คือ นี่ไงน่ะ
แล้วงวดนี้ปู่เน้นให้คือ981แม่นบ่ค่ะ981กับเลขล่างกับ 79เนาะค่ะเนาะ
เจ็ดเก้า ตอนละ ลองเบิ่ง ไปฉีดยาเขาจะมาเมื่อก่อนนี่
จ้ะ
มันเป็นหยาบหยาบด้วยนี่
จ้ะ
ฉีดยาวัคซีนบ่ปู่
ฉีดยาอันวัคซีนเข็มไหนปู่
เข็มสองแล้วแต่ว่า
โอ้จ้ะ
อันนี้ไม่ได้ฉีดยานั่นหรอกฉีดยา
จ้ะ
แต่ก่อนพ่อสองของนางไปฉีดน้ำพันมันเศร้ามันเป็นขั้นอยู่หูนี่ขั้น
จ้ะ
บายนี่เชื้อรา บัดนี้มันเศร้าไปฉีดบัดนี้ มาอยู่นี่ อยู่ทางในดูเขาเนี่ยมาอยู่ทางนอกเด้ อยู่ทางในระยะดูกับหนังนี่
จ้ะ
หยาบงีบหยาบงีบแล่นขึ้นแล่นลงแล้วไปฉีดมาก้อนนี่ ที่500แต่ว่าย้อนซ่อมอยู่นี่แหละกินยา3 เม็ดน้อยกินข้าวละ3 เม็ด มันเป็นเชื้อราแต่ว่าบ่คันไล่แรงคือเขาสมองกระตายนะ
จ้ะ
มันบ่ได้เข้ามันอยู่ทางนอกนี่แต่มันอยู่ในสมองโอ้ยชุ่มก็ปวดหัวเท่านั้นล่ะ
จ้ะ จ้ะ
เชื้อรากับสมองยุ่งสิเคยเห็นอยู่โอ้ยตายเฮ็ด
จ้ะ
อันนี้มันอยู่นอก
จ้ะ
มันบ่เข้าท่านเข้าในเลย
จ้ะ
เลยไปฉีดมาสีไข้อยู่ดอก เชื้อรา
จ้ะ จ้ะกะที่อันปูก็ได้เน้นได้ยั้งให้แล้วเนาะค่ะ
นั่นเลยละ
79เนาะค่ะล่างค่ะบนกับปูก็
ครับ 81
981เนาะค่ะพี่น้องก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องก็เป็นแนวทางปูก็ให้แนวทางเนาะค่ะ
เท่านั้นละ มันก็บ่หลายคู่หรอก
จ้ะ
1 2 3พิจารณาแนมเบิ่ง
จ้ะ
นั่นล่ะเนาะปู่บ่มีอีหยังเพิ่มเติมให้พวกลูกตัว
เนาะ
มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่ค่ะ
ไอ้ฟันธงบ่ค่ะปู
เพิ่มเติมเอาอีกตัวนะตัวนึง
เอาตัวใดจ้ะปู
15ตัวเดียว
โอ้ 15
15
เท่านั้นละ
15ตัวเดียว
15นี่ที่ไปที่มามาแต่ไสค่ะปู่
เลขล่างเลขล่าง ฝันได้นะ
ฝันได้คือเก่าเนาะค่ะเนาะ
โอ้ฟันได้นะคะเนาะ
15
จ้ะ
เท่านั้นละ
จ้ะ ก็เพิ่มอีก 15ตัวหนึ่ง
ก็เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะคะ
ฟันธงบ่จ้ะปูมือใดฟันธงให้หรือว่า กะ
มันก็หยุดก็คิดว่านี่ละซุ่มนี่ละ
จ้ะกันได้เน้นให้แล้วล่ะเนาะ
เนี่ยไหนละ
ปูเนาะ
บ่
จ้ะ
ตัวเป็นตัวรอง
มีโค้งสุดท้ายตัวปู่
บ่ท่านมีดอกเพิ่นนั่น
ได้มาตามบ่
จ้ะ
อยากมาซื่อๆดอกเพิ่นอยาก
จ้ะ
อืมค่ะ
มาแล้วแต่เพิ่นดอก
จ้ะถ้าโค้งสุดท้ายเดี๋ยวพวกลูกอันนั้น
อันบ่ยากก็จังมาน้ำเพิ่น
กะสิมาเนาะปูเนาะ
ค่ะแต่ตัวเลขนี่คือบ่มีเปลี่ยนเลยเนาะค่ะ
เท่านี้ละ
ก็ตัวเก่าอยู่คือเก่าอยู่เนาะค่ะ
981นี่ละ
จ้ะ
ค่ะ
จ้ะ จ้าก็ขอบคุณปู
ค่ะท่านก็ขอบคุณปู่นะคะบอ
หลายๆค่ะ ที่ให้แนวทางฝาก
ค่ะ
FC นะคะปูเนาะค่
โชคดีโชคดี
ค่ะขอบคุณค่ะ
ะค่ะ
เจริญเจริญ
จ้า
ตอนนี้ละ
จ้าค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของปู่ลายได้ฝากพี่น้อง
ปีใหม่
FC เนาะค่ะ ปู่ก็มีแนวทางฝากแล้วเนาะค่ะงวดก่อนนี่ก็เข้า63ล่างเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็3ตัวบนเนาะค่ะก็ เข้าอยู่ค่ะพี่น้องแอดก็ได้มาติดตามแนวทางของปู่ลายเนาะค่ะปู่ลายก็ฝันแม่นแล้วเนาะค่ะฝันดีแล้วก็ได้มีแนวทางฝากเนาะค่ะพี่น้องต่องวดก็981เนาะค่ะปู่ก็ได้เน้นให้แล้วเนาะค่ะกับ506แล้วก็604เนาะค่ะล่างก็74แต่ตัวเน้นนี่คือ79เนาะค่ะแล้วก็มา15เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ปู่ก็ได้มีแนวทางฝากพี่น้องก็เอาไปพิจารณาเบิ้งเนาะค่ะพี่น้องเป็นแนวทางค่ะ
แนวทางแนวทาง มักตัวไหนคือ
มักกะจัดเนาะค่ะพี่น้องคัดกะพานเนาะค่ะแต่ว่าก็เป็นที่น่าสนใจของปู่อยู่ค่ะเข้าทุกงวดเนาะค่ะพี่น้อง FC เนาะค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยนะคะก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญร่ำๆรวยๆกันทุกคนเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ